สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มที่ 3 จะมานำเสนอวิชากฎหมายอาญา อาจารย์ประจำวิชา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์ พิสิทธิ์จินดาครับ สมาชิกกลุ่มที่ 3 มีดังนี้ครับ
ข้อเท็จจริงปรากฏว่า นายกเดินผ่านคลองสาธารณะแห่งหนึ่ง เห็นเด็กชายขออายุ7 ปี กำลังจมน้ำโดยตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย นายกเห็นว่าเด็กชายขอ เป็นลูกของนายคอและนางงอซึ่งไม่ใช่คนในครอบครัวของนายก ด้วยเหตุนี้นายกจึงยืนดูเฉยๆปรากฏว่าเด็กชายขอจมน้ำตาย ประเด็นที่1หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคำถามนี้มีประมวลกฎหมายอาญามาตราใดบ้าง มาตราที่1ประมวลกฎหมายอาญามาตรา374ผู้ใดพบเห็นผู้อื่นอยู่ในสภาวะอันตรายแห่งชีวิต แต่ไม่ให้ความช่วยเหลือทั้งที่ตนสามารถจะช่วยเหลือได้ โดยไม่เป็นอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทการปรับใช้กับกรณีนี้ครับ เด็กชายขออายุ7 ปีกำลังจะจมน้ำอยู่ในสภาวะอันตรายแห่งชีวิต นายก เห็นสถานการณ์ และไม่ให้ความช่วยเหลือเช่นโทรขอความช่วยเหลือ เรียกคนอื่น โดยไม่เสี่ยงอันตรายแก่ตนเอง แต่นายกยืนดูเฉยๆไม่ให้ความช่วยเหลือ เข้าข่ายความผิดตามมาตรา374ความผิดฐานไม่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นในสภาวะอันตรายแห่งชีวิตโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท มาตราที่2นะครับมาตรา59วรรคท้ายหลักเรื่องการงดเว้นการกระทำ บุคคลจะมีความผิดฐานกระทำความผิดโดยการงดเว้นก็ต่อเมื่อมีหน้าที่ ต้องกระทำตามกฎหมาย ปรับใช้กับกรณีนี้นะครับแม้นายก จะไม่ช่วย แต่นายกไม่มีหน้าที่เฉพาะเช่น หน้าที่ตามกฎหมายหรือสัญญาเช่น เป็นพ่อแม่ครูพี่เลี้ยงหรือเจ้าหน้าที่กู้ภัย ดังนั้นเด็กชายขอเสียชีวิตนายกไม่ต้องรับผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยการงดเว้น ตามมาตรา288มาตรา290เพราะไม่มีหน้าที่เฉพาะตามกฎหมาย สรุปประเด็นที่1นะครับ มาตราที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา374มาตรา59วรรคท้ายเกี่ยวข้องในทางหลักการการงดเว้นการกระทำ แต่ใช้เพื่อยืนยันว่าไม่ต้องรับผิดฐานฆ่าคนตายนะครับ นายกมีความผิด เพียงฐานไม่ช่วยเหลือผู้อื่นในสภาวะอันตรายแห่งชีวิตโดยโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ
ประเด็นที่ 2 นาย ก มีความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่ เพราะเหตุใด ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 374 วางหลักไว้ว่า ผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในภยันตรายแห่งชีวิต ซึ่งตนอาจช่วยได้โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น แต่ไม่ช่วยตามความจำเป็นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ องค์ประกอบความผิด เจตนาภายนอก 1. ผู้กระทำ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ผู้ใด 2. การกระทำ การละเว้นไม่ช่วยเหลือผู้อื่น 3. ลักษณะของผู้เสียหาย ต้องเป็นบุคคลที่ตกอยู่ในภยันตรายแห่งกาย เช่น จมน้ำ ไฟไหม้ รถชน และไม่สามารถช่วยตนเองได้ 4. เงื่อนไขการกระทำ ผู้กระทำสามารถช่วยเหลือได้ และการช่วยเหลือจะไม่เป็นอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น 5. ผล ผู้กระทำละเว้นไม่ช่วยเหลือจึงเป็นความผิด องค์ประกอบความผิด เจตนาภายใน 1. เจตนาทั่วไป ผู้กระทำต้องรู้ว่าผู้อื่นกำลังตกอยู่ในภยันตรายแห่งกาย รู้ว่าผู้อื่นไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ รู้ว่าตนเองสามารถช่วยเหลือได้โดยไม่เกิดอันตราย 2. ความมุ่งหมาย ประสงค์ที่จะไม่ช่วยเหลือ หรืออย่างน้อยย่อมเล็งเห็นผลของการละเว้นไม่ช่วยเหลือ สรุป เจตนาภายนอก มีคนตกอยู่ในภยันตรายแห่งกาย ไม่สามารถช่วยตนเองได้ ผู้พบเห็นสามารถช่วยได้โดยไม่เกิดอันตราย แต่กลับละเว้นไม่ช่วย และเจตนาภายใน ผู้กระทำรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดข้างต้นและจงใจละเว้นไม่ช่วย วินิจฉัยข้อเท็จจริง เด็กชายขอ อายุ 7 ปี กำลังจมน้ำ ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายถึงชีวิต เข้าลักษณะตกอยู่ในภาวะอันตรายถึงกายหรือชีวิต นายกพบเห็นและตระหนักว่าเด็กกำลังตกอยู่ในอันตราย มีการร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีข้อเท็จจริงว่านายกเสี่ยงต่ออันตรายหากช่วย เช่น นายกสามารถร้องเรียกคนอื่น หรือติดต่อขอความช่วยเหลือ หรือใช้วิธีอื่นที่ไม่เป็นอันตรายแก่ตนเอง ถือว่าสามารถช่วยเหลือได้ นายกละเว้นการช่วยเหลือโดยยืนดูเฉยๆ การกระทำของนายกเข้าองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 374 ครบถ้วน สรุปความผิด นาย ก มีความผิดทางอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 374 ฐาน พบผู้อื่นตกอยู่ในภาวะอันตรายถึงกายหรือชีวิต แต่ละเว้นไม่ให้การช่วยเหลือทั้งที่สามารถช่วยได้โดยไม่เป็นอันตรายแก่ตนเอง ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือปรับตามอัตราใหม่ที่แก้ไขกฎหมาย แต่ไม่ต้องรับผิดฐานฆ่าคนตาย เนื่องจากไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องช่วยในฐานะเฉพาะ
ตอบคำถามจากข้อเท็จจริงประเด็นที่ 3 การกระทำของนายกดังกล่าวมีผลสะท้อนทางด้านคุณธรรมจริยธรรมหรือไม่อย่างไร การกระทำของนายกสามารถแบ่งเป็น4ลักษณะคือ 1. ขัดต่อคุณธรรมพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ คุณธรรมแห่งความเมตตากรุณา คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก การที่นายกนิ่งเฉยทั้งที่ช่วยได้ แสดงถึงการขาดความเอื้ออาทรและไร้น้ำใจ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สังคมไทยให้คุณค่ามาโดยตลอด 2. ละเมิดจริยธรรมทางสังคม จริยธรรมคือบรรทัดฐานพฤติกรรมที่สังคมยอมรับ ในสังคมไทยการช่วยเหลือผู้กำลังประสบภัยเป็นหน้าที่ทางศีลธรรมที่คนทั่วไปคาดหวัง การไม่ช่วยเหลือแม้จะไม่มีผลอันตรายต่อตนเอง ย่อมถูกสังคมตำหนิว่าไร้จิตสำนึกต่อส่วนรวม และขาดความรับผิดชอบต่อเพื่อนมนุษย์ 3. ผลต่อเกียรติและศักดิ์ศรีของบุคคล แม้กฎหมายลงโทษเพียงเล็กน้อย แต่การกระทำนี้ทำให้ชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของนายกเสื่อมเสีย คนทั่วไปจะมองว่าเป็นผู้เห็นแก่ตัวและขาดศีลธรรม ซึ่งอาจกระทบความสัมพันธ์ในชุมชน หรือการอยู่ร่วมกันในระยะยาว 4. หลักศาสนาและวัฒนธรรมไทย ในพุทธศาสนาการช่วยเหลือผู้อื่นถือเป็นบุญกุศล และการเพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของผู้อื่นถือว่าเป็นอกุศลกรรม การไม่ช่วยเหลือเด็กที่กำลังตกอยู่ในความตายจึงเป็นการละเมิดศีลธรรมขั้นพื้นฐานเช่น เมตตากรุณา และการไม่ละเลยต่อทุกข์ของผู้อื่น สรุปได้คือ แม้กฎหมายลงโทษเพียงปรับไม่เกิน 1,000 บาท แต่การกระทำของนายกกระทบคุณธรรม เพราะเป็นการไร้ความเมตตากรุณา กระทบจริยธรรมทางสังคม เพราะขัดต่อค่านิยมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ กระทบศักดิ์ศรีและชื่อเสียง เพราะถูกมองว่าเห็นแก่ตัวและไร้สำนึก ข้อคิดสำคัญ บางการกระทำแม้โทษทางกฎหมายจะเล็กน้อย แต่ความรับผิดทางศีลธรรมและสังคมร้ายแรงกว่ามาก และเป็นบรรทัดฐานที่สังคมใช้ประเมินความเป็นคนดี
ประเด็นที่ 4 หากนักศึกษาอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นดังเช่นนายก นักศึกษาจะเลือกปฏิบัติต่อเด็กชายขออย่างไร เพราะเหตุใด หากกระผมอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันกับนายก กระผมจะเลือกปฏิบัติโดยการเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายขอทันที เพราะการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์อยู่ในอันตรายถึงขั้นแก่ชีวิต เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและหลักมนุษยธรรม จริงอยู่ที่การไม่เข้าไปช่วยเหลือเด็กชายขออาจเป็นความผิดทางอาญาฐานละเว้นการกระทำตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 374 ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว และแม้ว่าเด็กชายขอจะไม่ใช่คนในครอบครัวของข้าพเจ้า แต่การที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากจนถึงขั้นเสียชีวิต เป็นหน้าที่ทางศีลธรรมของมนุษย์ทุกคน และแม้ว่าหากข้าพเจ้าไม่สามารถช่วยได้ด้วยตนเอง ข้าพเจ้าก็อาจจะเรียกตะโกน ให้คนอื่นมาช่วย หรือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือทันที หลักมนุษยธรรม คือชุดหลักการพื้นฐานในการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในสถานการณ์วิกฤต โดยเน้นที่มนุษยธรรม การบรรเทาความทุกข์ทรมาน ความเป็นกลาง ก็คือการไม่เลือกข้าง ความเป็นอิสระ คือการไม่แทรกแซงด้วยวัตถุประสงค์อื่น และความเป็นธรรม ก็คือการให้ความช่วยเหลือตามความจำเป็นอย่างเท่าเทียม เพื่อให้ความช่วยเหลือนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความไว้วางใจกับผู้ประสบภัย ความหมายของหลักการด้านมนุษยธรรม
กลุ่มที่ 3 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ